อ่ะ
ดูความคืบหน้าเรื่องของการขนย้ายกากแคดเมียมหน่อย
นี่วันนี้นี่
วันนี้วันแรกเลย ที่จะเริ่มทยอยขนย้าย10,000 กว่าตันนะคะ ที่
ครับจากสมุทรสาคร
ใช่
แล้วก็ที่บางซื่อ แล้วทั้งสองจุดเนี่ย ก็จะรวมขบวนกลับไปฝังที่จังหวัดตาก
ค่ะ
เหมือนเดิม
ที่บ่อฝังกลบ
ถูกต้อง
ตามเดิมนะคะ
ครับ
วันนี้ก็มีการ เริ่มที่จะขนเมื่อช่วงประมาณ1 ทุ่มที่ผ่านมานะคะ ที่บริษัท J&B Metal จำกัด ซอยกองพนันพล ตำบลบางน้ำจืด อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร ไปดูความเคลื่อนไหวเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมา 14 นาฬิกาคุณพิมพัฒาวิชัยกุลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม พร้อมด้วยปลัดกระทรวงอุตสาหกรรม รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร มีตำรวจบก.ปทส.ตำรวจสภ.เมืองสมุทรสาคร นายกอบต.บางน้ำจืด เจ้าหน้าที่ผู้ที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่ไปตรวจสอบขั้นตอนการขนย้ายกากแคดเมียม เพื่อไปที่หลุมฝังกลบที่จังหวัดตาก คือก่อนหน้านี้หลายคนชาวบ้านเนี่ยเขากังวลเรื่องความปลอดภัยนะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ต้องมีการขนย้ายที่ มีมาตรฐานด้วย แผนการขนย้ายที่กำหนดคือจะใช้รถเทรลเลอร์ท้ายเรียบ 4 คัน แต่ละคันจะบรรทุกถุงบิ๊กแบ็ค คันละ 20 ถุง น้ำหนักเฉลี่ยประมาณ 1.5 ถึง 1.6 ตันต่อถุง เจ้าหน้าที่ที่ทำการขนย้ายจะต้องใส่ชุดป้องกันนะคะให้เรียบร้อย แล้วก็นำถุงบิ๊กแบ็คใบใหม่ที่มีลักษณะเป็นถุงซ้อนกัน 2 ชั้น ชั้นนอกเนี่ยเป็นเนื้อหนา มีหูหิ้วสำหรับรถโฟล์คลิฟต์นะคะที่ใช้แขนเกี่ยวขึ้นมาเพื่อการยกแล้วก็ขนย้าย ส่วนชั้นในเขาจะใช้เป็นถุงที่มีขนาดปากถุงที่ยาวขึ้นกว่าถุงชั้นนอก เพื่อให้เจ้าหน้าที่เนี่ยไว้ใช้สำหรับมัดปากถุงได้ นี่เป็นขั้นตอนการขนขึ้นไปบนรถเทรลเลอร์
คือ สวมไปอีก2ชั้น
ใช่
แล้วก็นำถุงบิ๊กแบ็ก ที่บรรจุกากแคดเมียม สวมลงในถุงบิ๊กแบ็กใบใหม่มัดปากถุงนำขึ้นเครื่องชั่งน้ำหนัก จากนั้นทยอยขึ้นรถเทรลเลอร์ ซึ่งมีการปูผ้าใบรองด้านใน
ค่ะ
และพอ เอาถุงบิ๊กแบ็กวางก็จะมีผ้าใบปิด แพ็คอีกครั้งหนึ่ง
อืม
นี่ทั้งหมดนะฮะ ขณะที่การขนย้ายไปยังจังหวัดตากก็ต้องตรวจสอบความพร้อมของคนขับรถซึ่งต้องมีใบอนุญาตเฉพาะ และต้องมีการเตรียมความพร้อมร่างกาย มีการอบรมนะ คนขับนี่ก็สำคัญนะ
อืม ค่ะ
ขับรถบรรทุกสารเคมีข้ามจังหวัดต้องมีความรู้ในการป้องกันตัวเองจากสารแคดเมียม
อืม
และต้องมีเอกสารควบคุมการขนส่งวัตถุอันตราย โดยรถเทรลเลอร์ที่ขนกากแคดเมียม ขบวนนี้นะครับจะเริ่มเดินทางออกจากบริษัท J&B Metal จำกัด 2 ทุ่ม
อืม
ประมาณ 2 ทุ่ม โดยมีตำรวจ ขับรถนำไปจนถึงอำเภอบางบัวทอง แล้วไปสมทบกับรถขนกากแคดเมียมซึ่งจะมาจากบริษัทล้อโลหะไทยเมทัลจำกัดจำได้ใช่ไหม
อืม
ที่บางซื่อ
ค่ะ
กรุงเทพมหานคร จากนั้นตำรวจปทส.ก็จะเข้ารับผิดชอบ เอาแคดเมียมที่มาจากสมุทรสาคร
อืม
และมาจากบางซื่อ
ค่ะ
ไปรวมขบวนเดียวกัน แล้วขับพร้อมกันไปจนถึงจังหวัดตาก ซึ่งการขนย้ายครั้งนี้นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมคุณพิมพัทราวิชัยกุลบอกว่า กระบวนการทุกอย่างผ่านขั้นตอนการประชุมเพื่อให้มีความพร้อมสูงสุด วัตถุประสงค์ที่ต้องทำก็คือหาจำนวนกากแคดเมียมให้ครบ แล้วการขนย้ายกลับไปจังหวัดตากต้องทำอย่างปลอดภัย และเป็นไปตามกระบวนการ ที่สำคัญต้องหาบุคคลหรือขั้นตอนอันเป็นความผิดต่อเรื่องนี้มารับผิดชอบ ยืนยันว่ากระบวนการทำงานทั้งหมดคำนึงถึงความปลอดภัย และต้องเป็นไปตามกระบวนการ EIA ที่มีการทดสอบขั้นตอนกระบวนการขนย้ายสาร เพื่อให้มีความปลอดภัยสูงสุด นี่เป็นคำยืนยันจากท่านรัฐมนตรี
ค่ะ
ว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมนี่เพราะฉะนั้นการขนย้ายเริ่มต้นแล้วนะฮะ
อืม
2 ทุ่ม
ค่ะ
ส่วนภาพสดๆจะเป็นยังไง ติดตามลึกไม่ลับคุณอาร์ตเอกรัตน์ก็จะรายงานความเคลื่อนไหวก็จะขนต่อเนื่องเลยนะ
อืม ค่ะ
นี่ฮะ
แล้วเขาก็จะทยอยขนกันเรื่อยๆทุกวันทุกวันจนกว่าจะครบ 10,000 กว่าตันที่หายไปจากพื้นที่จังหวัดตากนะคะ
ครับ